นี่เป็น keyword ที่น้อยคนนักจะรู้นะครับ เนื่องจากว่าคำว่า R E U A O ถือเป็นเสียงพยัญชนะวรรคแรกของตัวอักษรฮิรางานะ ตัวอักษรของภาษาญี่ปุ่น ซึ่งถ้าหากลอง search ด้วยคำพวกนี้ เราก็จะเห็นสื่อการเรียนการสอนทั่วไป ที่ดูน่ารักและไม่เลวร้ายอะไรมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันจะมีอยู่เว็บหนึ่งนะครับ ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และกลายเป็นอีกหนึ่ง keyword ที่ไม่ควรค้นหาอย่างยิ่งเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเล่าคร่าวๆครับ โดยจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟัง ซึ่งถ้าหากใครที่ไม่หนำใจพอ จะเข้าไปดูเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยก็ขอเตือนเอาไว้เลยว่า ภาพเนี่ยมีความรุนแรงระดับหนึ่งเลยทีเดียว โดยก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอกล่าวถึง keyword คำว่า R E U A O ที่มีการเพิ่มเติมคำนั่นก็คือขีด H I P P Y ดอท J P เข้าไปด้วย ซึ่งเมื่อเราเปิดเข้าไปนั้น ในนั้นเนี่ยเราจะเจอกับบุคคลที่มีรูปร่างคล้ายกับอาจารย์กับนักเรียน โดยอาจารย์เนี่ยจะพูดประมาณว่า นี่เป็นโฮมเพจที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์ให้เด็กดีทุกคน ได้จดจำฮิรางานะผ่านสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวยังไงล่ะ โดยเด็กผู้ชายอีกคนเนี่ยก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อทาโร่ ส่วนผู้หญิงก็ชื่อฮานาโกะ และพูดเชิญชวนว่าเรามาเรียนฮิรางานะกันเถอะ ซึ่งนี่เนี่ยถือว่าเป็นคำเชิญชวนที่ดูไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าหากเราลองเลื่อนลงมา เราก็จะเห็นกับตัวอักษรฮิรางานะที่เรียงรายกันตามวรรคอย่างถูกต้อง แต่ทว่าบางตัวที่มีตัวขีดเส้นใต้นั้น เมื่อเราได้หลงคลิกเข้าไปดู เพื่อจะเรียนรู้คำศัพท์ สิ่งที่ปรากฏในเวลาต่อมาเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่มันมีมากกว่านั้น และก็แตกต่างจากที่คิดไว้อย่างสิ้นเชิง เพราะในนั้นเนี่ยมันมีการนำเสนอภาพที่ดูรุนแรง มีทั้งความเป็นเลือด และการหั่น ซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่ขอชี้นำเอาละกันนะครับ ซึ่งถ้าใครที่สงสัยเนี่ยก็ให้ไปดูกันเอาเอง แต่ถ้าใครที่จิตไม่แข็งพอ ก็แนะนำว่าอย่า search กันเลยดีกว่าครับ